สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็จะมาตามสูตร หวยลาวพัฒนาแล้วก็หวยฮานอยเนาะค่ะ ของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะท่านผู้ชม ปกติเฮาจะมีนัดกันทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็จะมานำแนวทางของเซียนประโคนชัย ไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่าค่ะสำหรับคนที่มักเที่ยวมักแลนต่างประเทศเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้นัดกับเซียนแล้วค่ะท่านผู้ชม ว่าจะเอาแนวทาง โชคลาภให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าสำหรับวัน ที่ผ่านมาเนาะค่ะวันจันทร์เนาะเลขเซียนกับเขาคักเขาเนี่ยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็อาจจะเป็นโชคดีของทั้งช่องเฮาอีกเนาะค่ะ ที่จะได้ตัวเลขแนวทางกับเซียนเพิ่นนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันเลขวันจันทร์ที่ผ่านมากับเขาคักเขาแน่เนาะค่ะเซียนเนาะสำหรับฮานอยเนาะ แตกคักแตกแน่ค่ะผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งทั้งช่องเฮาเนาะได้ติดตามกับเซียนเนาะ
แม่น เขา
ก็คงจะโชคจะหมานไปตามๆกันเนาะค่ะทั้งช่องก็ยินดีและก็ดีใจนำ
เขา
เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเซียนเนาะ
เขาน้อยแรกทีซีเลย
ค่ะสำหรับอุ้ยขนลุกเลยสำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ
แล้วก็
เลขเซียนเขาสามน้อยเลยค่ะท่านผู้ชม
เอ่อแล้วก็เขา
เขาคักเขาแน่ค่ะน้อยแรกเขาสี่สี่เนาะ
ได้ได้ เอ่อ
น้อยที่น้อยที่สองเขาสี่แปด
เอ่อ สองเบิ้ลนะ สี่แปดสี่แปดสองเบิ้ลแบบบ่กลับเลย
ค่ะ สี่แปดตรงๆบ่ได้กลับบัดเวลาของเซียนเขานี่เขาคักอีหลีค่ะท่านผู้ชม คือธรรมดาเนาะแล้วก็น้อยที่สามก็เขาสี่แปดอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็จังว่ามื้อนี้
ครับผม
ตั้งหน้าตั้งตามาถ่าเลขเซียนเด้นี่ไผก็ได้ผู้ใดได้เข้ามาแล้วได้โชคได้ลาภนำเซียนเนาะทั้งช่องก็ดีใจเด้อค่ะเด้อผู้ใดได้โชคได้ลาภหลายเนาะอยากแบ่งค่ากาแฟกาแฟให้เซียนก็ติดต่อทั้งช่อง
เอ่อ
เข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อเลขวิ่งก่อนเนาะค่ะเซียนเนาะ
เอาเลขวิ่งก่อนเด้อ
ค่ะ
เลขวิ่งมีหนึ่งมีหกมีเจ็ด
มีหนึ่งเนาะค่ะมีหกมีเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับลาวพัฒนาเด้อ
ค่ะ ลาวบวกฮานอยเหมือนเดิมใช่ไหมเซียน มื้อนี้ มื้อนี้สูตรลาวบวกฮานอยคือเก่าเนาะค่ะเซียนเนาะ ฮัลโหลเซียนได้ยินบ่นี่ ฮัลโหล
โห
ค่ะค่ะมันคือ
ได้ยินครับได้ยินได้ยินบ่
ค่ะ ได้ยินอยู่นึกว่ามันเป็นอีหยังอึ้ง
เออสัญญาณบ่ดี
<laughs> ค่ะ
อ่า
เอาเดี๋ยวหนูเอาพัดลมหนีได้ยินบ่หนูบ่นี่
เอาเอาจับจับปูเด้อ
ค่ะเดี๋ยวจับคู่ให้ค่ะ จับคู่มีอย่างนี้ค่ะเซียน
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
ครับคู่มี หนึ่ง มีหนึ่งศูนย์
ค่ะหนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ห้าหก
ค่ะห้าหกนะ
เจ็ดหก
ค่ะเจ็ดหกค่ะ
แปดหก
ค่ะแปดหกค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
กันเบิ้ลเหมือนเดิม
ค่ะ กัน
เก้าเก้า
วันนี้กันเลขสวยเลยนะเซียนนะ
ครับเก้าเก้า
กันเก้าเก้าค่ะ เลขกันนี่ตัวสำคัญเลยค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวโดดๆนี่แหละค่ะมักสิลอยมาอยู่เรื่อยเนาะเซียนเนาะ บ่คาดคิดย่ำใดลอยมาย่ำนั่นเลย
ครับ
<laughs>
เอาทุกเอาทุกรอบ
ค่ะ
กันเบิ้ล
กันย่ำใดเขาย่ำนั่นค่ะเป็นที่น่าจับตาด้วยค่ะสำหรับเลขเบิ่นเซียนเนาะค่ะเนาะ
คือรถมันเหรียญรถเพราะว่ามันบ่ได้กลับยาก
ค่ะ ซื้อตัวเดียวโดดๆเนาะดิ
ครับมาสามตัวเด้อ
ค่ะ
สามตัวมีห้า เจ็ดหก
ค่ะ ห้าเจ็ดหกเนาะค่ะ
แล้วก็หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์ค่ะ
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก รอบนี้สามชุดเนาะค่ะเซียน
ครับสามชุดมือนี่สามชุด
ค่ะสามชุดสามหางค่ะมื้อนี้ กับโบหลายชุดแล้วค่ะเซียนเพิ่นให้ร่วมเทิงลาวเทิงฮานอยเนาะเซียนเนาะ
ครับ เลข
ร่วมกันคือเก่า
แม่นครับ เลขสามตัวผมเน้นให้คือ ห้าเจ็ดหกและหนึ่งเออและหกหนึ่งศูนย์
ค่ะ ห้าเจ็ดหกกับหกหนึ่งศูนย์นี่เป็นตัวเน้นเนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับครับอ่าสองตัวผมเน้นให้ตาม ห้า
ค่ะ สามหาง ตัวใดเนี่ยค่ะ สำหรับเลขสสองตัวสามสามคู่แมันบอกค่ะเซียน ฮัลโหลขาดอีกแล้วบ่เนาะสัญญาณเนาะได้ยินบ่ค่ะเซียน ฮัลโหล คือขาดดูแท้เนาะสัญญาณนี่เนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ฮัลโหลเซียน
ฮัลโหล
ค่ะค่ะเป็นหยังคือขาดดูแท้เนาะสันได้ยินแล้วค่ะสัญญาณคือขาดดูแท้เนาะพวกเฮานี่เนาะ
เออได้ยินบ่ บ่รู้คือกันเอาเฝ้า ครับเอาเฝ้าเลยเฝ้าเว้าเลย
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวมันสิขาดอีกเนาะ
แล้วก็ เน้นหนึ่งศูนย์แล้วก็เน้นห้าหก
ค่ะหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าหก ค่ะ
ห้าหก
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดหก
แล้วก็เจ็ดหกเนาะมันนี่เนาะสามตัวสามตัวสามชุดสามหางเนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับ
สำหรับเลขสองตัวค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็มั่นใจคือเก่าเนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับมั่นใจคือเก่าระวังเลขเบิ้ลก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะขอให้เขาปังๆยกช่อง แตกปังๆคือจังวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะเซียนเนาะสำหรับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เลขเขาทั้งสามตัวสองตัวเลยขอให้เขาปังๆขอให้เขาทั้งห้าน้อยให้หมดทั้งสามน้อยเลย
เลขมื้อนี้ ค่ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณเซียนหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี เฮาค่ะ ค่ะ ขอขอบพระ
ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เด้อ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะเซียนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือจะสรุปตัวเลขของเซียนในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวทั้งช่องก็จะให้เบิ่ง ตัวเลขของเซียนวางวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือตัวเลขของเซียนค่ะ งวดวันที่ห้าที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจะให้สูตรเดียวนี่ค่ะเทิงลาวเทิงฮานอยเพิ่นว่าเนาะเป็นร่วมสูตรเลยค่ะท่านผู้ชม สำหรับ หวยลาวพัฒนาแล้วก็หวยฮานอยวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะเพิ่นให้เด่นเนาะค่ะมีสองมีสามมีสี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ และเลขเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็ให้หน่อยชุดหน่อยหางค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้สองตัวแค่มีแค่เจ็ดชุดเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือว่าหน่อยชุดคักเนาะค่ะเพราะว่าเลขเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ให้มีสองสามสองหกหนึ่งสองเนาะค่ะสามเก้าสี่แปดห้าหกเนาะค่ะเพิ่นกันเบิ้ลตัวเดียวหางเดียวเน้นๆค่ะท่านผู้ชมคือสี่สี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่ออกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะ เลขวิ่งมาเนาะค่ะเลขท่านผู้ชมเลขจับคู่หลุดแต่ว่าเลขวิ่งมาเนาะค่ะแต่ว่าเลขห้าน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่ห้าน้อยแรกเลยค่ะท่านผู้ชม ห้าน้อยพิเศษเนาะค่ะออกซีซีค่ะโตเดียวหางเดียวเน้นๆที่เสี้ยนเน้นเพิ่นกันเบิ้ลโตเดียวเนาะค่ะคู่เดียวก็มาเต็มๆค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ห้าน้อยปกติเนาะค่ะ ออกห้าสี่แปดเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็มาสี่แปดตรงๆค่ะท่านผู้ชมบ่ได้กลับเลยค่ะนี่ สำหรับเลข ห้าน้อยของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นห้าน้อยที่สามอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ห้าน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะ ก็มาสี่แปดลางเต็มๆค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นเพิ่นให้สี่แปดค่ะ บ่ได้กลับเลยค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเข้าเทิงสามน้อยเลยค่ะท่านผู้ชมแถมบ่ได้ต้องกลับอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังติดตาม เป็น แฟนช่องของแพรพารวยเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมคงจะโชคดีโชคมันไปตามๆกันอยู่ดอกนะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดมีโชคมีลาภทั้งช่องก็ยินดีแล้วก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อที่ สิได้มีเงินมีทองใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภหลายอยากแบ่งปันให้เซียนเนาะค่ะ ก็ติดต่อทั้งช่องเขามาได้เลยเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใด ได้หลายอยากมีน้ำใจให้ค่ากาแฟกาแฟให้เซียนเนาะเพราะว่าเซียนเพิ่นก็ตั้งใจให้เฮาโดยบ่ได้หวังอิหยังดอกค่ะแต่ว่าสำหรับไผอยากมีน้ำใจเพิ่นก็บ่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้เอาหมายเลขบัญชีฝากไว้กับทั้ง ช่องเฮาอยู่ค่ะเพื่อมีคนมีน้ำใจกับเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเซียนเพิ่นก็มีน้ำใจกับเฮาเนาะ ก็ทั้งช่องเฮาก็บ่มี คนใจดำดอกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมีแต่คนจิตใจดีถ้าไผได้หลายเขาก็มีแต่คนอยากแบ่งปันคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือการกันกับทั้งช่องล่ะค่ะช่องแพรพารวยเนาะ กับเซียนเนาะค่ะตั้งใจเฮ็ดคลิป แนวทางขึ้นมาเพื่อที่อยาก ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮามีเงินมีทองใส่ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดได้เงินได้ทองใส่เนาะมีโชคมีลาภเฮาก็ดีใจค่ะถ้าผู้ใดบ่ได้ทั้งช่องก็เสียใจนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เอาใหม่เนาะค่ะไผบ่ทันได้เนาะ เพราะว่าโชคลาภแต่ละคนมาบ่ทอกันอยู่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่เว้าหลายแล้วค่ะสำหรับ งวดนี้เนาะค่ะสำหรับวันพุธที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขวิ่งที่เซียนให้มาตัวนี้ก็น้อยคือเก่าค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้มาวิ่งหนึ่งวิ่งหกวิ่งเจ็ดเนาะค่ะ และที่เพิ่นจับคู่ให้ก็ เพิ่นจับคู่ให้น้อยชุดคือเก่าค่ะท่านผู้ชม คือหนึ่งศูนย์เนาะค่ะหนึ่งห้า ห้าหกเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดหกค่ะท่านผู้ชม แปดหกแล้วก็แปดหนึ่งเนาะค่ะหกคู่หกหางคือเก่าค่ะสำหรับเลขสองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกันตัวเดียวคือเก่าค่ะท่านผู้ชมเลขตัวกันนี่เป็นที่น่าจับตาเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนเลขกันก็ออกตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวแบบนี้แหละค่ะ ตัวเดียวหางเดียวแบบนี้งวดที่เพิ่นให้เก้าเก้าค่ะกันตัวเดียวนี่เน้นกันเบิ่นเพิ่นว่าแต่เฮาก็อย่าลืมว่า เก้าเก้ากับหกหกเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อถ้าผู้ใดซื้อก็ เลขบ่ได้กลับเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ลงทุนเพิ่มอีกจักหน่อยเนาะค่ะเพื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เซียนเพิ่นก็ให้มาหน่อยชุดหน่อยหางอยู่แล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักเล่นมัก เสี่ยงโชคเนาะค่ะ สำหรับหวยต่างประเทศก็ ซื้อเลขก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับในเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ตัวเลขสามตัวเนาะค่ะสำหรับที่เซียนให้เนาะค่ะก็คือห้าเจ็ดหกเนาะค่ะท่านผู้ชม หกหนึ่งศูนย์เนาะค่ะแล้วก็สี่ห้าหกค่ะท่านผู้ชม สามตัวเซียนก็ให้หน่อยชุดหอยหางคือกันกับท่านผู้ชมสำหรับตัวที่เพิ่นเน้นให้เนาะค่ะ ก็คือห้าเจ็ดหกแล้วก็หกหนึ่งศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับเลขสามตัวค่ะ เลขเซียนก็จับคู่ให้ ได้แค่นี้แหละค่ะหน่อยชุดหน่อยหางเนาะค่ะเพิ่นเน้นให้ก็สองชุดเนาะค่ะท่านผู้ชมผู้ใดมักผู้ใดชอบ ตัวเลขกับเซียนเนาะค่ะก็เก็บไปพิจารณาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าเซียนถ้าเลขเพิ่นเข้าเข้าหลายค่ะท่านผู้ชม คือจังงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าส่วนมากจะเข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชม และงวดนี้คือกัน ทั้งช่องก็ขออวยพรเนาะค่ะ ให้เลขของเซียนเนาะค่ะเข้าแตกปังๆคือจังงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้แตกปังๆยกช่องขอให้ทุกคนที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะ มีโชคมีชัย ในมื้อนี้นะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาและก็หวยฮานอยสำหรับวันพุธที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะค่ะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อร่ำรวยเงินทองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะขอให้เฮงๆปังๆยกช่องค่ะ สุดท้ายทั้งช่องก็ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเขามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอ ให้แก่แฟนช่องเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านหลายๆค่ะที่เขามารับชมรับฟังค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ